สอ
ไปใส่ก็ไปเบิดเนาะ
โดย
โดยโดย
ขอแค่จริงใจเนาะ
ขอแต่จริงใจเดี๋ยวนี้นะ
โดยโดย
ไม่ได้สอขน้องนุ่งกะกินฮอดก็มาหา
โดย
คันจริงใจ
ก็ไปมากไปกลับเนี่ยเนาะมาเยี่ยมเพิ่นก็มาเนาะ
โดยโดยโดย
คะแนนว่าขึ้นหักอยู่ประเทศอเมริกาก็ไปเนาะเอ้ยคะแนนว่าจริงใจเนาะ
โดย
ไป
บ่ได้ย่านคะแนนมัน
ไม่ได้ย่าน
ขอให้หักจริงเท่านั้นเนาะเอ้ยเนาะ
ขอแต่หักจริงเท่านั้น
โดย
สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนหรือว่าจะเป็นทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวาสนา Channel อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวาสนาก็สิมาแปลกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะสาวาสก็สิได้มาเปิดใจสาวประเภทสองเนาะสิมาแปลกแหน่น้อยหนึงมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ ก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันก็สิไป เอื้อยขึ้นกับผู้ว่าเอื้อยขึ้นซื้อหยังเนาะเขาก็สิได้ไปสอบถามซื้อเอื้อยขึ้นแหน่เพราะว่ามื้อนี้ก็ลมแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ เฮาก็ได้บุกมานาเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะสิหาผู้มาเกี่ยวข้าวซอยขึ้นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเปิดใจบ่เพิ่นพร้อมเปิดใจบ่เนาะเฮาก็สิไปสอบถามเอื้อยขึ้นนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิไปติดตามรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe กด Subscribe ให้สาววาดในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาววาดได้เห็นคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกันเนาะ กลับไปเบิ่งไปสอบถามเอื้อยขึ้นนำกันได้พ่อแม่พี่น้องว่าเอื้อยขึ้น เป็นมาแล้วไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกลับไปเบิ่งไปชมนำกันเลย สบายดีเอ้ยสบายด
เออสบายดี
โดย
โดย
สบา
ี
สบาย
ยดี
สบายดี
ดี
สบายดีสบายดี
โดย
เห็นได้ไดเด้เกี่ยวเข่าวบ่มานี่นะ
เกี่ยวอยู่
เกี่ยวกำลังขึ้นมาบ่
กะท่านได้ขึ้นกะ บาดเมื่อยกะขึ้นมาเศร้าเมื่อยใช่แล้วบาดเมื่อยกะ
โอ้เช้าเมื่อย
โดย
กะใครเออใครมันเมื่อยน้อยนึงเลยกะลงไปอีก
เนาะ
โดย
ลงไปแล้วกะ
แล้วก็
จักพักหนึ่งกะลงมัดข้าวมัดข้าวแรกกะขึ้นมาคน
โอ้
โดย
คนขึ้นมา
โดย
คนขึ้นมา
ก็ใกล้สิแล้วแล้วบ่เอ่ย
ยังอยู่ยังหลายผู้
โอ้หากะเกี่ยวก็คือเกี่ยวแตลอดนั่น
เกี่ยวจะโดนแล้วมันนามันหลาย
โอ้
มันก็น่าแล้วของนี้หน่อยคนบ่มีผู้ซอย
โดย
แม่นเนาะ
แล้วก็เฮาก็สิถามซื้อเอื้อยขึ้นก่อนเนาะเอื้อยซื้อหยังเนาะ
ชื่อแบบโสภาพร
สุภาพพร
ซื้อโสภาพรเนาะซื้อขึ้นกระมวลอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
อายุเท่าไหร่เด้เนาะ
อายุนะอายุกะ อยู่โดนเติบแล้วอะ
โดนนะเท่าไหร่เด้
ห้า ห้าสิบสองห้าสิบสาม
ฮอดแล้วบ่ห้าสิบสอง
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามปีขึ้นก็ยังดูยังงามอยู่เนาะ
อยู่
ห้าสิบสามปีก็ยังดูดีคุณห้อยขึ้นกันเนาะพ่อแม่พี่
เนาะ
โดยโดย
น้องเนาะ
ยังบ่มีครอบครัวจักเทื่อบ่
ยังยังว่าง
ว่างเลยบ่
ว่าง
ว่างเลย
ว่างมาแต่โดนนะบ่
โดนแล้วโอ๊ย ก็เตสิได้แหละโดนบ่โดนกะ แนวอยู่ไปผู้เดียวอยู่สิเลย นอนอยู่ให้อยู่หน้าผู้เดียวสิแหละลูกหลานก็บ่ มานอนนำลูกหลานก็มีสองคนนั่นแหละ
โอ้ย่านบ่ผู้บ่าวนอนนาผู้เดียวอ่ะ
เพิ่น ย่านก็จำเป็นเลยว่า ย่านมันกะ
จำเป็นนอนแน่เนาะย่านกันเนาะ
โดยโดย
อันอยากได้อยู่บ่คนมานอนนำนะ
เยอะก็อย่างหาอยู่เลยเดี๋ยวนี้มันหากบ่มีนะ หมู่ได้สิเซลตัวยังบ่ได้วะ
ดู
<laughs>
ก็แม่นเนาะ
ค่ะ
ดิ้นรนหากะมันประจักความหา ก็อยู่สิแหละ
บ่
อ่ะกับพ่อมกับเปิดใจว่าพ่อมเปิดใจว่า
เออเปิดใจเปิดเปิดตลอดใจนี่
เลยกลับไปว่า
ค่าแต่บ่มีเนาะเองเนาะ
สมมติว่าอันผู้ว่าวนี่ทางใดประเทศใดก็ได้บ่คำอยากมาร่มร่มได้นี่
บ่
ล้มได้
รับได้เบิดทุกประเทศเนาะ
รับได้เบิด
คะแนนว่าจริงใจเนาะ
คะแนนจริงใจกับเฮาหั่นนะยากแต่เฮานี่
โดย
ย่านหมู่แบบว่าหมู่มาตัวเอาเงินเอาคำตัวแบบสั้นแบบซี่ตัว มาเลยเฮ็ดให้เฮา ปงมกปงใจแบบว่ารักเดียวใจเดียวหั่นนะรักเดียวใจเดียวเลย
โดย
หมู่สิทิ้งไปแล้วก็ เฮาสิคิดมากแบบซี่นะ
เคยมีเคยมีบ่แบบนั้น
โดย เคยมีบ่เคยผ่านมาบ่แบบนี้
แต่เคยผ่านมาแล้วครั้งหนึ่ง
โดย
เอากันแล้วอยู่น้ำกันแล้ว อยู่น้ำกันแล้วแล้วว่าเออบ่ฮักบ่มักเจ้าเลยเนาะ ก่อนตัวตะกี้น่ะก็เออว่าว่าเออบ่มีลูกบ่มีเต้าก็อยา
โดย
เออเฮาฮักมักกัน เพิ่นว่าซิ
โดย
ก็เลยอันสละ มอบ
โดย
อยู่นำกันอยู่นำกันได้หาพวกปีมาหมู่ไปเอาลูกเอาเมียหมู่ก็อยากมาหาก็บ่ให้มา
โดย
เฮ็ดเฮาสิอกหักเฮาฮู้อยู่เฮาอกหักแล้ว
โดย
เฮาก็ย่าตัดสินใจว่าเออย่ามันอยู่ผู้เดียวก็ย่า
โดย
ทุกข์ยากก็ย่าเฮ็ดกินไปสิแหละ
โดย
อยู่น้ำน้องกะ อยู่น้ำน้องก็สิแหละคือเห็นนี่แหละ
โดย ก็น้องก็มีครอบครัวเนาะ
น้องก็มีครอบครัวโตบ่มีครอบครัวบัดนี้
โดย
ลางเทื่อมันน้อยก็บ่ได้คิด
โดย
ลางเทื่อก็บักเขาอยากให้เขาก็บ่ให้
โดย
บักเขายังให้ค่ะ
โอ้ดูดู
เฮาก็หากินเองเฮาหาไปนี่แหละซ้ำเอากัน ไปบ่ได้ว่าซั่นซะ
โดย
ดู
เมื่อก่อนก็เออมีครูมีหยังก็ ยังสิว่าอันเออเฮาบ่หาก็ เข้าไปหาแม่นล่ะว่า
แม่น
แม่น
อันนี้เฮาไปซังเฮาบ่มีครูมีหมู่ อยู่หน้าก็สิเล่นน่ะปลูกผักปลูกหญ้าไปก็ปลูกไปสิเลย
ก็ได้ขายอยู่บ่
ได้ขายอยู่ได้ขายพอ ซื้อซื้อยากินแหละ
โดยได้กะอืมไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังอยู่บ่เอ่ย
เลี้ยงก็บ่หลายเลี้ยงก็นี่แหละเพิ่นนี่แหละมา
โดย
มาหาซื้อมาหาหยังครับเพราะฉะนั้นแหละอยากได้เป็นก้อนก็บ่ได้
ก็พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่บ้านเฮา
บ้านบ้านจะให้ได้ซ้ำนี้เนาะ
ก็เฮ็ดนาก็ได้หลายเติบอยู่บ่ข้าวนะเอ้ย
ก็บ่หลายปานใด
ก็จะ
กินเนาะพอกุ้มกินนี่แหละ
กุ้มกินเนาะ โดย
ก็ซี่แหละ น้องก็ อาศัยน้องก็เพิ่นก็อยู่กับลูกกับผัวเพิ่น
โดย ก็เอื้อยก็เปิดใจหาคนคุยนำเนาะแล้วก็หาคู่ฮักเนาะ
เออเปิดใจอยู่เปิดใจหาคนคุยกับเปิดอยู่
คู่ฮักก็เอาเนาะเอ้ยเนาะ
ขนาดหมู่จริงใจน้ำหั้นนะครับเพิ่นจริงใจน้ำเฮาก็เออถ้าจริงใจเออ โอเค
โอ้ยหาแต่คนจริงใจคนมีครอบครัวแล้วเฮาก็บ่เอาเนาะเอ้ยเนาะ
บ่บ่เอา
เอาแต่คนโสดเท่านั้นเนาะ
ขอแต่ครัวคุยแต่แต่คนโสดคันว่าคนนั้นมีลูกมีเมียเฮาก็บ่อยาก อันนั้นปานใดเฮาก็บ่อยากมั่งคืนขี้ไพ่เพิ่น
แม่นเนาะบ่อยาก
เฮาก็จักอยู่
แม่นอยู่
เฮาก็ใหญ่แล้วนะ
โดย แล้วก็
เราก็รู้ว่าแต่คนบ่รู้เนาะ
เฮาสิถามเอื้อยเนาะว่าสมมุติว่าผู้บ่าวมาจีบมาลมเอื้อยเอื้อยสิรับได้แต่อายุเท่าใดขึ้นไป
ซ้ำอะไรก็ได้อายุห้าสิบหกสิบก็ เอื้อย อยากปานนั่นแหละเอื้อยนะ
ก็ประมาณรุ่นรุ่นเดียวกันเนาะขึ้นไปเนาะหาฮอด
รุ่นเดียวขึ้นไป
ไปสิน้อยกว่าก็มันบ่แม่นซะซะเนาะเอ้ย
หกสิบปลายก็ได้เนาะเอ้ยเนาะ
คันน้อยไปผัดยันหมูตัวหมูต้มเฮาค่ะพอดีเฮาเออยันหมูบ่ฮักจริงหั้นนะ
ยังเกิดมาฮักจริงเนาะ โดย
อายุซ้ำกันขึ้นไปแหละเออสิได้
ร่วมกันง่ายเนาะ
ลมได้ลมง่าย
โดย
คะแนนหักเพลงกันอยู่ไปกะ
โดย
สินะ ยังเว้านะ
โดยเพิ่นก็หาคนคุยนำเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะแต่ละมื้อนี้ก็บ่ได้มีคนมาคุยมาโอ้มาลมเอ้ย
บ่ บ่มี
โดย
อยู่แบบว่าเปรี้ยวๆเลย
อยู่ไปเปรียวบ่มีไผเลยบ่มีไผคุยนำเลยเนาะ
นอนหน้าวะเนาะ นอนหน้า นอนหน้าประจำ
แบบยามแดงก็บ่ได้เข้าบ่
บ่ได้เข้า
เพิ่นก็นอนมาเป็นประจำเนาะ
อยู่ประจำอยู่นี่แหละเฮือนกะอันนี้แหละเฮือนกะ
<laughs> มีแต่เอื้อยมีแต่น้องเนาะเมื่อนอนเฮือนเนาะ
เออมีแต่น้องแล้วมานอนเฮือน
แล้วก็เอื้อยสิกินข้าวเที่ยงกับหยังเด้มื้อนี้
ได้ค่ะ ยังบ่ฮู้แลมื้อนี้น่ะจักสิกินกับหยัง ยังบ่ได้หาแนวกินว่าจังจะได้ขึ้นแต่เกี่ยวอะ สิขึ้นเลยแล้วก็สิหามีหยังก็กินไปแหละเก็บผักเก็บหญ้าไปนี่แหละ
กินได้เบิดเนาะ
ได้เบิด
อยู่ง่ายกินง่ายเนาะ
กินง่ายอยู่ง่ายกินง่าย
สบาย
โดย
สมมติว่าว่าพังไทยมาดมน้ำสมมติว่าเขาอันแบบผู้ว่าจะเอาไปอยู่ประเทศน้ำเกินเอื้อยก็สิไปอยู่บ่ พร้อมไปบ่
ไป
ไปคะแนนหักจริงใจเนาะเอื้อย
เออคันจริงใจคันจริงใจแล้วไปบ่ได้สอบ
ไปใส่ก็ไปเบิดเนาะ
โดย
โดยโดย
ขอแค่จริงใจเนาะ
ขอแต่จริงใจเดี๋ยวนี้นะ
โดยโดย
ไม่ได้สอบคันน้องนุ่งก็กินฮอดก็มาหา
โดย
คันจริงใจ
ก็ไปมากไปกลับเนี่ยเนาะมาเยี่ยมเพิ่นก็มาเนาะ
โดยโดยโดย
คะแนนว่าขึ้นหักอยู่ประเทศอเมริกาก็ไปเนาะเอ้ยคะแนนว่าจริงใจเนาะ
โดย
ไป
บ่ได้ย่านคะแนนมัน
ไม่ได้ย่าน
ขอให้อาหักจริงเท่านั้นเนาะเอ้ยเนาะ
ขอแต่หักจริงเท่านั้น
โดย
ขอหักเดียวใจเดียวของมือนี่นะ
โดย
เอากับบ่แม่นเด็กน้อยก็เป็นแนวเว้าลิ้นน่ะเนาะ
โดยโดย
ขึ้นหาคนหักเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็ มาจีบขึ้นได้เลยเพราะว่าขึ้นกระโสดหัวใจยังว่างร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนาะ
โดยโดย
ก็ขึ้นก็มีเพชรมีลายว่าเอ้ย
มีอยู่
ขึ้นก็มีเนาะก็สามารถดมกับเพื่อนได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แจกเลยเนาะเอ้ยเนาะ
เพชรชื่อหยังเนาะ
เฟซเลยก็ได้เนาะ
สภาเพชรชื่อหยังเพชร
ซื้อเพจนะ
โดย
เอาบอกครับ กันเข้าบอกเพจไหม
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่คือ ไอ ดี ไลน์เอ้ยขึ้นเนาะ ไอ ดี ได้เอ้ยขึ้นคือนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าอยากล้มน้ำเพิ่นก็ พิมพ์มาเลยเพราะว่า ไอ ดี ไลน์เอ้ยขึ้นนั่นอันนี้ ชัดเจนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เบอร์โทรครบแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์พร้อมเนาะ สามารถให้เห็นในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้คือ นี่คือเพชรเนาะเพชรติดต่อของน้องสาวเพิ่นก่อนก็ได้เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันมีโทรศัพท์เป็นของส่วนตัวของเพิ่นเนาะก็ติดต่อน้องเพิ่นทางนี้เพิ่นก็ได้เพอเพิ่นก็ใช้โทรศัพท์น้องเพิ่นเป็นประจำเนาะ ก็ใช้มาติดต่อมาก่อนเนาะ นี่คือเพชรเอ้ยเพิ่น ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็แจกเพชรแจกลายเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ผู้ใดสนใจเพิ่นก็มาจีบเพิ่นได้เนาะก็มาโอ้มาล้มกันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็แจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ขอคนจริงใจเท่านั้นเด้อคนโสดเด้อ
โดย
ก็เอ้ยขึ้นกะ
รักเดียวใจเดียวแล้ววะรักเดียวใจเดียวแล้ววะ
แมน เลย
คันบ่รักเดียวใจเดียวแล้วบ่มาใกล้สิย
<laughs> ยันเสียใจเนาะ
นั่นเสียใจอ้าวเสียใจสร้างคนสิโดดตึกตาย
เจ้าของก็สิบ่ตัวเขาบ่
บ่ตัวเขาเป็นบ่
บ่ตัวบ่ต้ม บ่เคยตัวบ่เคยต้ม
อืม ญาติว่าญาติเขามาดินให้อ่าเขาฮักจริงได้ก็ตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะ
โดย
ขอหาคนจริงใจเดี๋ยวนี้นะ
ตัวเขาไล่ได้ฮะ โอ้
อยากพ่อคนจริงใจเดี๋ยวนี้นะ
โดยคือเฮาหาคนจริงใจว่าเฮาน่ะจริงใจอยู่แล้วเนาะหาแต่หาแต่คนจริงใจที่จริงใจเนาะ
แบบฮับเปิด โดยโดย โดย
หาคนจริงใจเถอะเนาะ
หาคนจริงใจเดี๋ยวนี้นะ
หักแท้เนาะหักแท้เนาะ
ฮักแท้ใจเดียวโอเค
มาได้เลยเนาะ
มาได้ แต่สั้นบ่ฮักเดียวใจเดียวนี่
ถ้า
บ่อยากว่างไว้มันเสียหรอกเมื่อย
เดี๋ยว
เขาว่าเขาฮักจริงเขาอยากมาอยู่น้ำเอื้อยได้ซะก็สิพร้อมฮับอยู่บ่
หับได้
โอ
ถ้าขึ้นมาเด่นมาห้ยังก็สิยินดีต้อนรับขึ้นอยู่บ่
โดยโดยมาได้
ยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
มาได้เด้ออยู่บ้านได้ไดเด้
คุกประบาย
โคกเนี่ยประวายเนาะ
ปะวาย
โดย
เพิ่นก็อยู่โคกป่าบ้านโคกป่าวายเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดย
อ่ามาหาขึ้นได้ ขึ้นกับพ่อเปิดใจร้อยเปิดเส้นหานมมาคุยน้ำกาหาคนจริงใจคนโสดเท่านั้นเนาะหาอายุห้าสิบปีขึ้นไปเนาะ
โดยโดย
โดย
โดยโดย
อายุห้าสิบปีขึ้นไปมาร่วมมาขึ้นเอื้อยขึ้นได้เนาะขึ้นก็เกี่ยวเข่า ตอนแรกนี่ต้องคนบ่
ลงผลแล้วนี่จะหน่อยจะลงมา
ขึ้นก็เป็นคนดูมันเนาะเพราะว่าขึ้นก็บ่ได้อยู่ซื่อดอกพ่อแม่พี่น้องไง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โอ้มัดน้ำหาบขึ้นมาบ่เป็นไร
โดย
มาดน้ำเลยกะวันนี้เอารถอันนี้นะน้องเอารถ
โอ้
วางหันนะหาบและผู้พัง หามาที่พังผู้
อ๋อ
ยังไง
โดย
อยู่อยู่หน้านี่อยู่ผู้เดียวติ
โดยอยู่ผู้เดียว
ผู้เดียวเลยเนาะ
คือยามค่ำนี่เพิ่นก็เข้าบ้านบ่เนี่ยคือใดหรือว่าอยู่เรือน
ยามค่ำเพิ่นกับเมื่อนอนบ้าน
อ๋อเอื้อยนอนคนเดียวบ่
โดย
นอนคนเดียวตลอดยามแล้งยามฝนเนาะ
นอนคนเดียวตลอด
บ่ย้านเนาะ
บ่ย่านนะหาเพิ่นหา
บ่ย้าน
อ้าวมันมีหมู่กับนอนหลายอยู่นะเดียวนี่นะ
คือว่าได้จำเป็นนะเนาะ
ประจำเป็นขึ้นก็หา
ย้านก็ต้องจำเป็นแหละ
คือว่าแหละญาติญาติญาติก็ต้องจำเป็นเนาะมันบ่มีคน
จำเป็นนะ
หานั่นแหละจังหาหนุ่มๆ
นอนนำอะเนาะ
เฮาบ่มีครอบครัว
มาอยู่นำน่ะเนาะ
โดย
มันบ่มีครอบครัวแล้วก็นอนไปทีแหละ
เอาผัด เอาผัดเป็นสาวโสด
เฮาก็ได้โอ้ได้ร่มกับเอื้อยขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสีเข้าใจกันได้เนาะว่าเอื้อยขึ้นกะ เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะกะเอื้อยขึ้นกะ
สาวโสดเนาะ
สาวโสดอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้อัน ลำลาเอื้อยขึ้นนะบัดนี้ให้เอื้อยขึ้นได้ไปพักผ่อนเที่ยงตอนเที่ยงหากินข้าวกินน้ำเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
กะเฮาก็สิมีรางวัลน้ำจิตน้ำใจในนิดในน้อยให้เอื้อยขึ้นซื้อมาเติมเงินไปลงคบผู้ว่าวแล้วบัดนี้เฮาแจกเพชรแจกลายไปเลยเด้
โดย
อ่ะเอื้อยพอได้ซื้อมาเติมเงินเนาะ
โดยโดยเอ้ยขอบคุณขอบใจหลาย
โดย
โดยน้องพลอยเซลำลาเอ้ยเพิ่นน่ะเนาะให้เอ้ยเพิ่น กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อเนาะเอ้ยเนาะ
ๆโดยโดยโดย
โดย
โดย
โดยขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
โดยสบายด
สบายีดีสบายด
เออโดยสบายีดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ได้โอ้ได้ร่มกับเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นก็เปิดใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ เปิดใจก็อยากหาคนมาคุยมาลมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดจริงใจหรือกับเพิ่นก็มาโอ้มาลมกับเอื้อยเพิ่นได้เนาะ ก็เอื้อยเพิ่นก็อยู่บ้านโคกน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ เพิ่นก็หาคนจริงใจเท่านั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ บ่ได้สาวาก็ล่มกับเพิ่นเฮิงเติบแล้ว เอฟ ซี สาวาก็คือสิเข้าใจเลยเนาะบัดนี้เนาะว่า เอื้อยขึ้นเป็นอะไรกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ สวัสดิ์กะขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่ เอฟ ซี สวัสดิ์ติดตามสวัสดิ์มาโดยตลอด ถ้าสวัสดิ์ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดิ์ก็สิได้ร่ำลาเมื่อเดินทางเมื่อบ้านสวัสดิ์เลยเนาะบัดนี้เนาะก็ฮอนแดดได้ลมแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ก็ลมวีวีเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุขคนเนาะ ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง